กลับมาดูบรรยากาศของการคัดเลือกทหารกองเกินนะครับรอบนี้มีดาราศิลปินหลายคนครับที่เข้าไป
ค่ะ
รายงานตัวแล้วก็มีคนที่ยื่นเอกสารหลักฐานว่ามีอาการป่วยจริงๆ
อืม ค่ะ
คนหนึ่งสมหวังอีกคนหนึ่งไม่สมหวัง
เอ๊ะคนคนที่ไม่สมหวังนี่ก็คือคุณใช่คุณชินไหมเพราะว่าคุณชินเนี่ยตั้งใจจะไปขอผลัดแต่ปรากฏ
อ่า ครับ ขอผ่อนผันอีกปีหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือคุณชินเองนะคะก็คือไม่ได้มารายงานตัวมาแล้วรอบหนึ่งทีนี้พอมารายงานตัวเนี่ยคุณชินบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยผ่าตัดที่ข้อมือขวาแล้วต้องดามเหล็กเพราะว่าจักรยานล้มพอแพทย์ไปตรวจเนี่ยปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ขัดกับหลักเกณฑ์ที่สามารถเป็นทหารได้
ครับ ครับ อืม ฮะก็ยังสามารถที่จะรับใช้ชาติได้นะครับแล้วก็หมดสิทธิ์ผ่อนผันพอดีก็เลยโดนผัดแรกไปคืออีกประมาณสักเดือนพฤศจิกายนขออภัยเดือนพฤษภาคมนี้ต้องเข้ารายงานตัว
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนเอาภาพภาพนี้ของคุณชินไปแชร์ในโซเชียลมีเดียก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าภาพภาพนี้เป็นภาพหลังจากที่คุณชินทราบ
ค่ะ
ว่าจะต้องเข้ารายงานตัวผลัดแรกหนึ่งพฤษภาคมนี้ครับ นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์พร้อมกับเห็นแววตาว่าเอ๊ะทำไมใบหน้ามีน้ำตาคลอคลอ
ตกลงนี่คือเขาร้องไห้เพราะว่าจะต้องเป็นทหารหรือว่าหรือว่าร้องไห้เพราะอะไรกันแน่
คือตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ร้องไห้เพราะอะไรคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะคุณชินเนี่ยร้องไห้เพราะว่าต้องเป็นทหารหรือเปล่าต้องไปรับใช้ชาติหรือเปล่าแต่คุณชินโพสต์ บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่มีสาเหตุอื่นครับ
ค่ะ
สาเหตุที่คุณชิน ร้องไห้เนี่ยคุณชินบอกว่า จริงๆแล้วเป็นห่วงครอบครัวเพราะว่าเออ
อ๋อคือที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองเป็นเสาหลักครอบครัวเป็นคนหารายได้เลี้ยงครอบครัวนะคะก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวเอ้ยถ้าเข้าไปเป็นทหารแล้วมันต้องใช้เวลานานนะคุณนัทกว่าจะได้ออกมานะคะสองปี
ใช่ อืม สองปีอ่ะ เพราะว่าเป็นจะเรียกว่าไม่ได้สมัครเองถ้าสมัครเองเนี่ยหกเดือนแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้สมัครก็สองปีเต็มๆสองปีนี้
ค่ะ
ก็ไม่กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มีใครดูแลแม่กับน้องสาว
อืม
ก็โพสต์ ไอ จี นะฮะชี้แจงหลังจากทราบผลว่าจะต้องไปเป็นทหารแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าภาพที่คุณชินร้องไห้เนี่ยเพราะว่าเสียใจจากการที่จะต้องไปเป็นทหาร
เห็นว่าจะต้องเข้าไปประจำการวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็เลยทำให้คุณชินเนี่ยเกิดความกังวลไปกันใหญ่เลยเพราะว่านี่มันก็เดือนเมษาแล้วอีกแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะคะ
กับ อืม แป๊บเดียวเองเดือนหน้าแล้วเนี่ยฮะไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำไป ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับเอาเอกสารไปยื่นเหมือนกันไปยื่นว่าเป็นโรคหอบหืดก็คือคุณไม้พิรัตน์นิธิไพศาลกุลครับ ใช้สิทธิ์ผ่อนผันครบเรียบร้อยแล้วปีนี้คือยังไงก็ต้องมาจับใบดำใบแดงหรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเป็นทหาร
อืม ค่ะ
ก็เอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับที่ในใบรับรองแพทย์บอกว่าคุณไม้เป็นโรคหอบหืดและตามข่าวบอกว่าเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว นะครับแล้วก็แพทย์ที่ ตรวจสอบนะครับก็ออกใบสดสี่สิบสามระบุผลการตรวจร่างกายว่าเป็นคนจำพวกที่สี่
สรุปว่าเป็นโรคหอบหืดจริงๆ
อ่าเป็นโรคที่ไม่สามารถที่จะรับใช้ชาติได้
ค่ะแต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะคะคุณนัทโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ว่าเอ๊ะทำไมปกติไปเล่นคอนเสิร์ตคุณไม้ถึงกระโดดโลดเต้นได้ล่ะแล้วทำไมพอไปคัดเลือกเป็นทหารเนี่ย
ครับ อืม
ถึงบอกว่าเป็นโรคหอบหืดที่เป็นกระทั่งตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันแล้ว
อืม มันอาจจะไม่เหมือนกันมั้งอันนี้ก็ไม่ทราบ ต้องก็ใครมีความรู้ด้านเกี่ยวกับโรคหอบหืดก็ช่วยบอกหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วนักข่าวก็วันนี้ไปสอบถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะว่าดูแลกระทรวงกลาโหมเลยว่าเอ๊ะหอบหืดเนี่ย มันเป็นโรคต้องห้ามเป็นทหารไม่ได้หรือยังไง แล้วก็ทางพลเอกประวิตรก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าโรคดังกล่าวเนี่ยเป็นโรคต้องห้ามจริงๆในการคัดเลือกเข้าเป็นทหารเพราะว่าไม่สามารถออกกำลังกายและฝึกหนักๆได้ถ้าสมมุติว่าฝึกหนักเสียชีวิตขึ้นมาอ้าวใครรับผิดชอบ
เพราะเวลาเป็นทหารต้องไปฝึกต้องวิดพื้นต้องไปวิ่งต้องไปออกกำลังเยอะๆค่ะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือนักข่าวยิงคำถามตรงๆเลยคุณผู้ชมก็ไปถามคำถามว่าแล้วทำไมคนที่เป็นพวกดารานักแสดงเนี่ยถึงได้เป็นโรคหอบหืดกันซะเยอะอ่าท่านก็ตอบคำถามอาจจะไม่ได้ตอบตรงๆสักเท่าไหร่นะคะอาจจะไม่ได้ไปพาดพิงถึงกลุ่มดาราแต่ว่าพูดในภาพรวมว่าคือการคัดเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นทหารเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องเลือกจากคนที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เป็นประเภทดีหนึ่งประเภทหนึ่งนะคะซึ่งเขาคงไม่ได้มีจะจะมีเจตนาในการหลีกเลี่ยงการเป็นทหารหรอก
อืม มันอาจจะเหนื่อยกว่าการเต้น ครับ อืม ครับ อันนี้มองมองในแง่ดีนะครับก็ถ้าเป็นโรคจริงๆส่วนกรณีของบางคนผ่อนผันไปจนหมดเวลาผ่อนผันแล้วก็มาแจ้งว่าเป็นโรคหอบหืดพลเอกประวิตรบอกว่าอันนี้ต้องไปถามแพทย์ครับเพราะว่าการผ่อนผันเนี่ยเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนสามารถทำได้ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์แล้วก็มีแพทย์ประจำคณะตรวจสอบอยู่แล้วและต้องเซ็นรับรองหากดาราคนใดไม่ได้เป็นโรคดังกล่าวจริงแพทย์ที่ประจำอยู่ตามจุดต่างๆก็คงต้องเป็นคนรับผิดชอบอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนพลโทวีรชัยอินทุโสพลผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนบอกว่าโรคหอบหืดเป็นโรคที่ขัดตามกฎระเบียบของการเกณฑ์ทหารโดยเป็นบุคคลที่ โรค ขอไปฮะโดยบุคคลที่เป็นโรคนะครับที่ขัดตามกฎระเบียบกำหนดจะต้องไปตรวจร่างกายก่อนการคัดเลือกทหารประมาณสิบวันและต้องมีใบรับรองแพทย์มายืนยันกับเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกทหารจากนั้นเจ้าหน้าที่จะตรวจเอกสารว่าถูกต้องหรือเปล่าคือเขาไม่ได้ไปตรวจโรงพยาบาลไหนก็ได้นะ
ไม่ใช่หมายความว่าคือไปตรวจล่วงหน้ามาเป็นปีๆก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ่า ไม่ได้ต้องไปตรวจล่วงหน้าสิบวันแล้วก็ต้องไปที่โรงพยาบาลของกองทัพกำหนดคือโรงพยาบาลขอไปครับที่โรงพยาบาลทหารหรือว่าโรงพยาบาลของกองทัพบกเท่านั้น
ค่ะ แล้วก็ต้องมีแพทย์เฉพาะทางตรวจให้นะคะไม่ใช่จะไป ใน แผนกอายุรกรรมเนี่ยก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่จะมีการตั้งคณะกรรมการที่เป็นแพทย์เฉพาะทางมาสามคนก็จะมาร่วมกันวินิจฉัยว่าบุคคลคนนี้เป็นโรคที่ขัดกับกฎระเบียบการเกณฑ์ทหารจริงไหมไอการที่จะไปหลอกแล้วก็เอามายื่นตอนวันที่มาตรวจคัดเลือกทหารเนี่ยทำไม่ได้
อืม ครับ ครับ อันนี้คือคนที่พลาดหวังไม่ได้เป็นทหารแต่คนที่สมัครเข้าเป็นทหารกองเกินก็มีเหมือนกันนะครับอย่างคุณกิตก้องขำกฤษหรือว่าคุณบูมเป็นแสดงของช่องเจ็ดก็สมัครเป็นทหารกองเกินที่วัดบำเพ็ญเหนือเขตมีนบุรีก็จะเข้าผัดหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลาฝึกเพียงแค่หกเดือนเพราะว่าสมัครใจ
ค่ะ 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 วันก่อนก็มีคุณพีทพัชระนะคะคนหนึ่งและแล้วก็มีคุณเจมมา
ครับ อืมอันนี้ก็ไปคัดเลือกนะฮะแต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็ไปยื่นขอผ่อนผันเหมือนกัน
ค่ะ